วัคซีนทุกชนิดเลยนะครับ อาจจะไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อ ที่ป้องกันได้ก็คือป้องกันไม่ให้เรามีโรคที่รุนแรงนะครับ ป้องกันไม่ให้เราเสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งการที่จะป้องกันให้ได้ดีจริงๆเลยเนี่ยเราจะต้องทำควบคู่ไปกับวัคซีนเสมอเลยนะครับ ได้แก่การใส่หน้ากากอย่างนี้นะครับ การล้างมือบ่อยๆ การอยู่ห่างจากบุคคลอื่นตามสมควร อย่างนี้เนี่ยเมื่อใช้ร่วมกับวัคซีนแล้วเนี่ยจะมีความปลอดภัยขึ้นสูงมากเลยครับ โดยสรุปก็คือ แม้เราฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เราก็ยังอาจเป็นโรคได้อยู่เลย ดังนั้นเราจะต้องไม่ประมาทนะครับ แม้ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ตาม เราจะต้องใส่หน้ากากเสมอนะครับ เราจะต้องล้างมือ เราจะต้องอยู่ห่างจากบุคคลอื่นตามสมควรครับ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ขณะนี้ยังไม่มีผู้ใดตอบได้เลยนะครับ ว่าภูมิคุ้มกันจะอยู่ไปนานเท่าใดนะครับ การฉีดวัคซีนโดยทั่วไปก็สองเข็มอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าเป็นการฉีดซ้ำเข็มที่สอง แต่เรื่องการฉีดซ้ำเข็มที่สาม ที่สี่เนี่ยเรายังตอบไม่ได้ครับ การฉีดวัคซีนโดยทั่วไปนะครับ เราสามารถฉีดวัคซีนคนละชนิดกันในวันเดียวกันได้นะครับ แต่สำหรับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ขณะนี้คำแนะนำบอกว่าให้เราฉีดห่างจากวัคซีนอื่นประมาณ สอง สัปดาห์ครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งเราจะฉีดวัคซีนใดก่อนก็ได้ครับ อันไหนที่มีความจำเป็นก่อนเราก็ฉีดอันนั้นก่อนครับ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ เป็นบุคคลที่ควรจะรีบไปลงทะเบียน แล้วก็รีบไปฉีดวัคซีน เพราะว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวรวมทั้งผู้สูงอายุนะครับ หากเป็นโรคโควิด สิบเก้า จะเป็นผู้ที่อาจมีอาการรุนแรง อาการหนัก แล้วก็มีโอกาสสูงขึ้นต่อการที่จะเสียชีวิตครับ คือขณะนี้นะครับ เมื่อไปดูอัตราการฉีดวัคซีนในประเทศไทย โดยเฉพาะที่กทมเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าบุคคลกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงได้รับการฉีดเยอะกว่านะครับ บุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ดี บุคคลสูงอายุก็ดีเนี่ยนะครับ กลายเป็นบุคคลที่หลีกเลี่ยงที่จะไปฉีดวัคซีน ด้วยความกังวลที่ผิดๆนะครับว่าถ้าเขามีโรคประจำตัว เขาเป็นผู้สูงอายุไปฉีดวัคซีนแล้วจะได้รับอันตราย อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับ ตรงกันข้ามเลยครับ ผู้ใดก็ตามมีโรคประจำตัว ถึงจะไม่ใช่ในกลุ่มโรคที่เขาประกาศไว้นะครับ รวมทั้งเป็นผู้สูงอายุ กลุ่มนี้ต่างหากที่ควรจะรีบไปลงทะเบียน รีบไปฉีดวัคซีน ยกตัวอย่างว่ามีผู้สูงอายุท่านหนึ่งนะ มีโรคประจำตัว โอ้โห เบาหวาน อันนี้ก็กลุ่มเสี่ยงแล้ว เป็นโรคหอบหืด เป็นโรคทางเดินหายใจ อันนี้ก็กลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับ แต่มีอีกอันหนึ่งกลัวเข็ม หรือกลัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ บางคนเนี่ยแค่เดินเข้าไปในสถานพยาบาลนะ เราเห็นคุณหมอใส่เสื้อขาวๆ เห็นพยาบาล ความดันขึ้นจู๊ดเลย อันนี้เราเจอเป็นประจำเลยว่ามีความกลัวอยู่ในใจบางประการ กลัวเข็ม กลัวการฉีดวัคซีน ได้ยินว่าวัคซีนไม่ดี คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่พยาบาลเขา เขาจะค่อยๆพูดกับเรา จนเราสบายใจนะครับ ว่าการฉีดวัคซีนนี้ไม่เจ็บเลยนะคุณป้า แล้วก็ฉีดแล้วไม่เจ็บจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้โกหกนะมีคนจำนวนมากที่บอกหนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวไปฉีดบอกโอ้โหไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็ไปขอบคุณใหญ่เลยบอกคุณพยาบาลน่ารักจังเลยมือเบาจังเลยแปลว่าเขาไปหามาแล้วคนที่ฉีดเนี่ยต้องเป็นคนที่ชำนาญจริงๆคือฉีดแล้วไม่เจ็บจริงๆอันนี้ก็ไปบอกคุณป้าคุณยายได้เลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวเข็มไม่เจ็บจริงๆไม่เจ็บจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าหากบุคคลใดก็ตามมีความกลัวเนี่ยจะมีข้อต้องระวังนิดเดียวครับ พอเรากลัวนะครับเราอาจจะแสดงอาการบางอย่างซึ่งไม่ได้สัมพันธ์กับตัววัคซีนเลย พอฉีดเสร็จมีอาการเยอะแยะไปหมดเลยเช่นเป็นลม ก้าวขาไม่ออก เหมือนขาไม่มีแรงจะทรุดลงไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สัมพันธ์กับความกลัวถ้าหากเราได้ระงับความกลัวนั้นแล้วไปถึงคุณพยาบาลก็ดูแลอย่างดีแล้วก็คุณลูกก็อยู่ใกล้ๆด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คุณแม่ก็จะผ่านการฉีดวัคซีนอย่างนี้ไปได้โดยดีเลยครับคือให้เกิดความสบายใจไว้ก่อนนะครับแล้วจะเกิดผลดีจากการฉีดวัคซีนครับเพราะประโยชน์ของวัคซีนที่มีต่อเราเนี่ยจะมีประโยชน์มากอย่างยิ่งเลยนะครับในการทำให้เราปลอดภัยจากการเป็นโรคที่รุนแรงครับสำหรับบุคคลที่เคยเจ็บป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า นะครับการไปบริจาคเลือดเนี่ยจะมีประเด็นสำคัญอีกข้อหนึ่งนะว่าเขาอาจจะอยากได้เลือดของเรามากกว่าบุคคลอื่นเพราะว่าเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าพลาสมาจากเรา ในพลาสมาเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าแอนติบอดี เพราะฉะนั้นแอนติบอดีนี้เหมือนเราสร้างเก็บไว้ละอยู่ตรงนี้คุณหมอก็อาจจะนำเอาพลาสมาของคนที่เคยป่วยเนี่ยนะครับไปใช้เพื่อบรรเทาอาการของคนที่อาการหนักบางคนได้ครับใครก็ตามนะครับที่เคยป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะครับสามารถบริจาคเลือดได้